นี่แหละครับแผนกตู้วันนี้ลางานบทเราถึงถ่ายคลิปได้ครับผม ครับผมสวัสดีครับวันนี้อยู่แผนกตู้ครับเงินเดือนออกเมื่อวานนี้ครับดูครับ หายไปหมดเลยครับผมครับแผนกตู้ตัวนี้ทำอะไรครับผมครับก็มีงานหลายอย่างที่ผมเก็บมาเช่นตู้เบสครับเนี่ยใครสนใจครับใบละ 2,500 มือ2นะครับสามารถเข้ามาซื้อได้ใบที่ไม่สมบูรณ์ไหมครับเราก็จะเปลี่ยนฝาหลังเป็นแผ่นใหม่ทันทีเลยครับเพิ่มความสมบูรณ์ของตู้นั่นเองครับตู้มือ2ก็ถือว่าเยอะครับเอาง่ายๆรถแห่ได้ประมาณ2คันตู้มือ2ครับใครที่ทำรถแห่เนี่ยต้องการตู้มือ2ก็สามารถเข้ามาดูที่บริษัทได้ครับราคา 2,500 บาทเท่านั้นถือว่าถูกมากครับผมครับไปทีนี้ไปดูข้างหลังว่าผมมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆเข้ามาครับผมทางด้านเครื่องเสียงบ้านครับนี่ก็เป็น DIY ตัวใหม่ที่ผมอยากนำเสนอครับเคยซื้อแต่ DIY ราคา 10,000 20,000 ครับทีนี้จะพาไปชม DIY ตัวใหญ่ของเราครับนี่ตัวเนี้ย18 นิ้ว 2 ดอกครับ12 นิ้ว 2 ดอกแล้วก็แหลมครบในตู้เดียวครับและตู้นี้มีความสะดวกสบายยังไงครับหนึ่งละตัวนี้ก็จะเป็น rack power ของเราครับ power ก็จะอยู่ใน rack เลยนะครับอยู่ใน rack ทั้งหมดเลยพวก power พวก cross พวกลอยอยู่ใน rack ทั้งหมดเลยครับผมครับฝาปิด mix ก็อยู่ข้างบนครับ rack เราเนี่ยจะปิดมาถึงหน้า power เลยนะครับผมครับเวลาไม่ใช้งานก็สามารถปิด rack ได้สำหรับโซนนี้ครับผมครับทีนี้ลำโพงเราใส่รุ่นอะไรบ้าง เบสแล้วก็ใส่2กลางก็ใส่2ครับทำไมต้องใส่2ดอกครับเพราะว่าหนึ่งแหละลำโพงอ่ะเราเป็นลำโพงบ้านใส่เช่นลำโพง8โอห์มเนี่ยเราก็ต้องใส่2ดอกเพื่อให้ power มันขับอิ่มออกมานั่นเองครับผมครับตู้ใบเนี้ยจะมีล้อมีอะไรครบทุกอย่างครับในการใช้งานนะครับผมครับสามารถล้างไปเปิดไหนก็ได้ครับบางคนอาจจะมี DIY รุ่นใหญ่แต่อันเนี้ย DIY ใหญ่กว่าครับ18 นิ้วไปเลยครับผมสำหรับชุดนี้ครับผมครับทีนี้ตู้พวกนี้ก็15 นิ้ว bandpass เห็นไหมครับเนี่ยก็กำลังประกอบหลังจากที่ห่างหายไปนานครับผมครับช่วงนี้ทีมงานเริ่มว่างก็เริ่มประกอบตู้ใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับเนี่ยครับ bandpass ตัวใหม่ของเราก็มาแล้วตู้1ใบไม่ใช่ง่ายนะครับดูอุปกรณ์ครับอุปกรณ์ครับถือว่าเยอะมากสำหรับตู้1ใบครับไม่ใช่ว่าประกอบตีปุ๊บขึ้นมาเลยครับอุปกรณ์หลายสิ่งหลายอย่างมีความสำคัญสำหรับเสียงมากพอสมควรครับลิ้นตู้เนี่ยเล็กน้อยเนี่ยมีผลต่อเสียงทั้งหมดเช่นเห็นไหมครับเนี่ยตู้เนี่ยจะมีลิ้นเล็กน้อยครับเนี่ยเป็นตัวกำเนิดทิศทางเสียงบ่งบอกทิศทางเสียงแล้วก็ รถตู้มัน phase กันหรือเปล่าครับเพราะว่าตู้เนี่ยครับ port ลมบน port ลมล่างเนี่ยถ้ามันออกเท่ากันเนี่ยนั่นแหละครับทำให้มัน phase คือทำยังไงก็ได้เนี่ยให้อีก port เนี่ยออกช้ากว่าอีก port ให้ได้นั่นเองครับนี่คือสูตรทำตู้ทีนี้ความสั้นความยาวของ port เนี่ยตัวนั้นอ่ะสำคัญเหมือนกันครับถ้าเราทำไม่ดีพอเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องเสียงได้หรือความถี่ใดก็หนึ่งหายได้นั่นเองครับผมครับก็นี่แหละครับแผนกตู้ก็มีงานหลายอย่างให้จะทำแล้วก็ตู้ใหม่ๆครับผมเราก็พยายามออกแบบให้ทันใจลูกค้าครับไม่ว่าเป็นด้าน A6 เนี่ยเราก็ทดสอบ3รุ่นเลยไหมครับกว่าจะได้แต่รุ่นยากมากครับตู้มือ2เห็นไหมครับเราก็กำลังรื้อมาเก็บเพื่อเอามาขายให้ลูกค้าที่ต้นทุนต่ำหรือใส่รถแห่นั่นเองครับ